สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ หนังสือสามแถว มาให้ดูกันนะครับ องค์นี้ผมผมจะไม่บอกตำหนินะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ดูไม่ขาดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าองค์เนี้ย เป็นองค์ที่ผ่านการเช็คมา แล้วก็ผ่านการประกวดมาเรียบร้อย มั่นใจมากๆครับว่าแท้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ผมจะให้เพื่อนได้ดูหลายๆมุมนะครับ ถ้าเราดูจากรูปใน Google อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นภาพแค่ไม่กี่มุม แต่ถ้า ผมทำคลิปวิดีโอนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะได้เห็นหลายๆมุม อ่ะน่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนพี่ๆ ถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนมีความรู้อะไรเงี้ยแนะนำได้นะครับ ผมยินดี น้อมรับทุกความคิดเห็นครับ จะได้ปรับปรุงตัว โทษนะครับ อ่า หน้าตาคมชัดครับ รูปหล่อของมุ้ยนี่ คมชัดมากครับ อืม สักครู่นะครับ คมมากนะครับ รูปหล่อ เอ๊ะ กล้อง กล้องไม่โฟกัสเลย อ่า ได้แล้วครับ ขอโทษทีนะครับ จะเบอร์เบอร์ผม ผมไม่ค่อย ยังไม่ค่อยถนัดนะครับ สังเกต ตามองค์นะครับ เสี้ยน ใช้ไม่ได้เลย อ๋อ ทางนี้ได้ ทางนี้ได้ นี่นะครับ ผ่าคมมาก องค์นี้รู้สึกว่ามีรอยแตกด้านหลังนี้ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกองค์หรือเปล่านะครับ สำหรับบล็อกนี้ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วว่าพระมันต้อง คมชัด ตัวหนังสือต้องชัดนะครับ ถ้าเจอตัวหนังสือเบอร์ ให้ระวังนะครับ ของเก๊ค่อนข้างดีเลย ผมมาโดนประจำ โดนเก๊บ่อยครับ วันนี้ ผม นำความรู้มาให้ น้อยมาก หวังว่าเพื่อนๆคงไม่ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับ เพียงผมมีเจตนาที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีความรู้อะไรเงี้ยแนะนำผมได้อีกนะครับ ผมจะได้กลับไปปรับปรุงตัว วันนี้ มีพระมาโชว์มาให้ดูแค่นี้นะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆพี่ๆฝากกด Subscribe ทีนะครับ ตอนนี้ผมต้องการจะเปิดช่องเพื่อสร้างรายได้ ต้องการคนติดตามครับ ยังไงผมขอ ให้พี่ๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อพัฒนาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ เพื่อนำมาแบ่งปันอย่างนี้อีกต่อไปนะครับ วันนี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ